ก็ถ้าเรื่องนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้ท่านฟังด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือในหนึ่งพื้นที่เนี่ยท่านเห็นถนนเนาะคุณไม้เห็นถนนนะ
เห็นผมมีตา
ถนน ถนนถนนเนี่ยสมมติถนนเส้นเนี้ย
อ่า
ถนนอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วมีเกาะกลางถนน
อืม
มีทางจักรยาน
อืม
มีคลอง
อืม
คลองดูแลโดยใครครับ
กรมชลครับ
อ่าทางจักรยานดูแลโดยใครครับ
เทศบาลบางปูครับ
ถนนดูแลโดยใครครับ
ถนนแขวงการทางครับ
เออเกาะกลาง
เกาะกลางแขวงการทางครับแล้วก็ไปทับซ้อนกับอ่ารถไฟฟ้าอีกด้วยนะ
อ่ะ ใช่มี บี ที เอส เข้ามาผสมเข้าไปอีก
มันอย่างนี้อ่า บี ที เอส เนี่ยการก่อสร้างเนี่ยพื้นที่โดยหลักทีแรกเลยเนี่ยของแขวงการทาง
อืม ครับ
นะครับที่เราไปหาข้อมูลมาให้พวกท่านเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยเขามีการขอใช้พื้นที่
อืม
ซึ่งก็เหมือนเทศบาลตำบลเทศบาลตำบลบางปูเองเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องทำหนังสือ
ครับ ครับ
เอกสารทางราชการเพื่อไปขอใช้พื้นที่เพื่อจะขอเข้าไปดูแลแล้วก็ต้องรอให้หน่วยงานต้นสังกัดเขาเนี่ยตอบหนังสือกลับมาทางราชการ
อืม ครับ
พอตอบกลับมาทางเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยเขาถึงจะสามารถดำเนินการโครงการต่างๆได้
อืม
โดยการที่จะเอางบประมาณเนี่ยเข้าไปดูแลหรือปรับปรุงตรงนั้นนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าตรงนี้เทศบาลบางปูจะจิ้มเลยไม่ได้ต้องดูก่อนเป็นพื้นที่เขาหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ใช่พื้นที่เขาเนี่ยเขายังไม่สามารถดำเนินการได้
ถูก ครับและสิ่งที่และสิ่งที่ผมบอกเนี่ยในส่วนของพื้นที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งกันหนึ่งแนวขวางที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าลืมนะ
ก็โดยประมาณนี้ อย่าลืมนะอย่างอย่างที่โยบอกอ่ะมาถนนแล้วใช่ไหมแขวงแล้วพอชิดริมมามีธนารักษ์อีกนะ
อ่า อืมอืม ใช่
พอเข้าโรงน้ำมานี่
ใช่
มี
ทรัพยากรทางทางทะเลชายฝั่งอีก
ทรัพยากร อ่า ใครฟังอีกกรมเจ้าท่าอีก
ใช่ ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกอย่างนี้ครับมันอาจจะรู้สึกว่ายุ่งยากและซับซ้อนครับแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติว่าเราที่เป็นประชาชนเรารู้ครับว่าในหนึ่งพื้นที่เนี่ยที่เป็นแนวขวางอันนี้มีคลองมีทางจักรยานมีถนนมีเกาะกลางมีธนารักษ์มีชายทะเลและทะเลและชายฝั่ง
อืม ใช่อะไรจะให้ฝั่งกรมทรัพย์กรมทรัพยากรและชายฝั่งอ่า
เวลามันเกิดปัญหา เกิดปัญหาในพื้นที่โซนใด
<laughs>
เนี่ยแบ่งเป็นชั้นๆเหมือนหมูสามชั้นเนี่ยครับนะท่านรู้ว่าตรงไหนเป็นของใครท่านแจ้งให้ถูกที่มันก็จะแก้ถูกจุด
แล้วเรื่องจะไวนะ เรื่องจะไวด้วย
และเมื่อถ้าท่านบอกตรงนะถ้าท่านรู้ว่าอะไรเป็นของใครใครดูแลและรับผิดชอบเปลี่ยนจากประชาชนเป็นพลเมือง
ก็ต้องบอกตรงครับเมื่อก่อนเองผมกับโยเนี่ยถ้าไม่ได้มาทำงานประสานเรื่องพวกนี้ให้กับพี่น้องชาวตาปูเนี่ย
ก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้เลย
อืม
ยอมรับตรงๆนะเราไม่รู้
ใช่
ทุกอย่างเมื่อก่อนเรารู้เทศบาล
ใช่
ไปหานายกไปบอกนายก
เออร้องไว้ก่อนอืม
บอกนายกอย่างเดียว
ใช่
อะไรแล้วแต่นายกอย่างเดียวไปเลยพอถึงปุ๊บอ๋อพอเรามันได้ประสานทุกอย่างได้ข้อมูลจากท่านมาปุ๊บ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเอ้าไม่ใช่เหรอเลยเลยเอ้าท่านตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของเทศบาลเหรอครับแล้วยังไงต้องรับเรื่อง
ใช่ ใช่
โดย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 ที่ว่าท่านจะตอบว่าก็ต้องรับเรื่องแหละเดี๋ยวผมประสานให้เดี๋ยวผมดูให้เพราะมันเป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็ด่านแรกเลยเนี่ยที่คนจะนึกถึงคือ องค์กรท้องถิ่น
อืม
เทศบาลตำบลบางปูแหละ
ถูกต้อง ถูกต้องประชาชนครับ
มันก็เลย
คุณไม้ เวลาประชาชนเขามีปัญหาเนี่ย เมื่อกี้สิ่งที่คุณพูดว่า
อืม
โอเค ประชาชนเนี่ยนึกถึงสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด เช่น อ่ะ ผู้ใหญ่บ้าน นู่นนี่นั่น
อืม อืม
แล้วก็นึกถึงเทศบาล
อืม
วันนี้สมมุติว่าเรื่องเป็นปัญหาในคลองแต่มาแจ้งเทศบาล
อืม อืม
บางท่านจะเข้าใจว่าก็แจ้งเทศบาล เทศบาลจะต้องแจ้งก่อนว่า
<chuckles>
เขาจะแจ้งก่อนว่าท่านต้องแจ้งกรมชล
ถูก
ประชาชนก็จะ โอ้โห ก็จะต้องแล้วอ่ะ
ทำเลยไม่ได้เหรอ มันชาวบ้านเดือดร้อน
ถ้าที่ผมไปสืบมาเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าโอเค รับทราบ และจะประสานกับกรมชลให้
อืม
นะครับ โอเค เสร็จแล้วเมื่อประสานเสร็จกรมชลก็ดำเนินการนู่นนี่นั่น
ถูก
แต่บางครั้งเขาก็ยังต้องใช้เวลาในการทำงาน โอเค แต่ติดตรงที่อะไรรู้ไหม
อืม
ถ้าประชาชนเห็นอีกแล้วว่าปัญหานี้มันยังไม่แก้ ก็ยังมาถามที่เทศบาลซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ไปถึงไหนแล้วล่ะ
มันก็ยังอย่างเงี้ย มันเป็นการชิ่ง
ไม่เห็นทำอะไรเลย
มันก็ยังชิ่งอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าท่านปรับทัศนคติเปิดใจว่าอะไรใครดูแล
บางที
แล้วแจ้งให้ถูกคน ท่านจะได้ถามกับกรมชลเลยครับว่าตรงนี้ทำอะไร
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กรมทางทำอะไรแค่นั้นเอง
อ่ะ มันก็เหมือนเรื่องสะพาน การขออนุญาตสะพานที่เราเคยยกตัวอย่างให้
อืม
ให้ท่านได้รับทราบรับฟังกันนะฮะ
ใช่
ไม่ใช่แบบเทศบาลจริง แต่ต้องอิงตามแบบที่กรมชลเขาอนุญาตนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เอ่อ แบบอยู่เทศบาล เทศบาลสร้างได้เลย ไม่ใช่
ใช่
มันยังมีที่ธนรักษ์ด้วยนะ ที่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย
ใช่ซ้ำซ้อนทับซ้อน ซึ่งอยู่ดีๆจะไปหมางเมินแล้วไม่สนไม่บอกเขาก็ไม่ได้
โอ้โห
ถือเป็นการทับซ้อนในสิทธิ์กันอีก
เราเคยพูดไปว่าบางปูเนี่ยเป็นพื้นที่สุขภาพ
ครับ ใช่
เขาอยาก เอ่อ โดยวิสัยทัศน์ท่านนายกเนี่ย อยากจะมีพื้นที่สุขภาพให้พี่น้องชาวบางปู
ครับ
เราก็พยายามบอกว่า เออ ตรงนี้เป็นจุดๆออกกำลังกาย มีหลายคนครับ ชาวตะปูจะถามมา อยากได้แบบนั้น อยากได้แบบนี้ อยากได้สะพานยื่นทะเลลงไป เป็นจุดแลนด์มาร์คเพื่อให้บางปูนู่นนี่นั่น
อืม อืม อืม
อยากทำ เคยถามท่านนายก
อืม
ท่านนายกบอกว่าอยากทำ แต่มันทำไม่ได้ ด้วยข้อกฎหมาย
เพราะ
มัน
ติด
มันไม่ใช่พื้นที่ของบางปูซะทีเดียว
อืมยื่นลงไปในน้ำ
มาอย่างที่เราบอก กรมทรัพย์มาแล้ว
อืม
เจ้าท่ามาแล้ว
ทรัพยากรชายทะเลและชายฝั่งอ่า
อ่า ใช่
ก็ว่าไป
ทางจักรยาน มีทางจักรยานให้ยูเทิร์นระหว่างฝั่งน้ำเค็มไปน้ำจืดได้ไหม
อืม
ต้องไปขออนุญาตแขวงอีก
อืม
แบบแขวงโอเคไหม
อืม
ทำได้หรือเปล่า
ได้ไหม
อ่า
แล้วมันครอบคลุม
นี่พูดไปถึงแม้กระทั่งทางยูเทิร์น ทางไฟแดงที่กระพริบทั้งหลายทั้งแหล่ที่ทุกคนเขาเข้าใจเนี่ย เนี่ยร้องไปตั้งนานแล้ว บอกจะเปิดใช้จะทดลองใช้ก็ไม่เห็นเปิดไม่เห็นทำ เอ่อ พูดตรงๆครับ แขวง
อืม
ไม่ใช่เทศบาลบางปู
ใช่
แล้วเราก็ไปถึงที่นี่เลย ไหนๆก็พูดถึงตรงนี้แล้ว
ๆ ครับ
อันนี้เราไม่ได้ว่าหน่วยงานนะครับ
อืม ๆ
แต่เรากำลังจะบอกว่าท่านต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ในการดูแลพื้นที่เราเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่ท้องถิ่นซะทีเดียวทั้งหมด
ครับ ครับ